สูตรในตำนานชาเย็นมาแล้วนะครับผมรุ่นลุงรุ่นป้าเราเนี่ยใช้สองชานี้ผสมกันแล้วลงตัวมากเลยครับผมหลายร้านใช้กันนะครับสองชานี้พี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็แชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูสูตรกันด้วยนะครับใช้ชาไทยสองถุงนี้เลยครับทุกคนชาตรามือแล้วก็ชาตามังกรบินนะครับผมผสมอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับทุกคนผสมในกระปุกหรือกล่องหรือภาชนะอะไรก็ได้นะครับผมจากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันนะครับก็จะได้เป็นสูตรชาเย็นในตำนานแล้วนะครับทุกคนแก้วสิบหกออนซ์ใส่น้ำร้อนลงไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรครับแก้วยี่สิบสองออนซ์ใส่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับผมใส่ใบชาที่เราผสมไว้นะครับแก้วสิบหกออนซ์ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะครับแก้วยี่สิบสองออนซ์ใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะครึ่งครับจากนั้นคนให้ใบชาอมน้ำพักไว้ครึ่งนาทีนำชามากรองนะครับผมชักกลับไปกลับมาแบบนี้
พี่ กด ชา
สามถึงสี่ รอบนะครับชาจะได้หอมๆแก้วสิบหกออนซ์บีบเอาน้ำชาหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแก้วยี่สิบสองออนซ์บีบเอาน้ำชาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรครับผมสูตรนี้ไม่ใส่ครีมเทียมนะครับแต่ว่าจะใส่เป็นนมผงแทนนะครับจะให้รสชาติที่หอมนมกลมกล่อมมากกว่าใส่ครีมเทียมนะครับผมแก้วสิบหกออนซ์ใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะแก้วยี่สิบสองออนซ์ใส่ลงไป หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะครับตีให้นมผงละลายดีก่อนนะครับตามด้วยนมข้นหวานมะลินะครับแก้วสิบหกออนซ์ใส่ลงไปสี่สิบมิลลิลิตรแก้วยี่สิบสองออนซ์ใส่ลงไปห้าสิบมิลลิลิตรครับลดหวานลงได้อย่างละสิบมิลลิลิตรนะครับทุกคนตามด้วยนมข้นจืดของมะลิเช่นกันครับผมแก้วสิบหกออนซ์ใส่สามสิบมิลลิลิตรแก้วยี่สิบสองออนซ์ใส่สี่สิบมิลลิลิตรครับจากนั้นก็ผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับใช้ที่ตีฟองนมนะครับจะทำให้ชาไทยของเราเนี่ยเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนแล้วก็หอมมากกว่าใช้ช้อนคนนะครับผมจากนั้นก็นำมาเทใส่แก้วได้เลยครับปิดฝาแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับบอกเลยนะครับว่าสองชานี้นะครับหลายร้านหลายที่ใช้กันมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เป็นสูตรพื้นฐานเลยนะครับสำหรับร้านชากาแฟเพื่อนๆอยากได้สูตรไหนพิมพ์บอกพี่บิ๊กไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาแจกสูตรให้แน่นอนครับแล้วก็ฝากกดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ